ครับอันนี้ตุ่นบินลพบุรี จะมีโอกาสมา
อีกสักเพลงครับแนะนำมาครับ
ใส่ปุ๋ยสวนยางนะครับ ณที่ จังหวัดนครศรีธรรมราช วันนี้ เหนื่อยหน่อยครับใส่ปุ๋ยสวนยางครับ
จัดให้ครับตามคำแนะนำนะครับทบสองลูกอีสาน
เพราะว่าเตรียมจะเปิดหน้ายางแล้ว
ไผ่พงศธร
ครับดูครับสวนยาง ในขณะนี้
เปิดโดยไพ่สถุนครับท่าน
น้ำยางก็เริ่มไหลลงมาใส่ใส่จอกแล้วครับ
ต้องจากบ้านนา ถูกเกณฑ์เข้ามากลมทหาร
นี่ หยดติ๋งติ๋งติ๋ง
หนุ่มทบสองลูกอีสานมาประจำการ
รถ
ชายแดนมาเล บ้านเมืองขัดแย้ง
อันนี้คือปุ๋ยที่ผสมแล้วเตรียมจะใส่
สายตาระแวงพาให้ว้า
จะไปใส่ระยะตอนนี้ได้ครึ่งสวนแล้วครับ
เว ชีวิตดังเรือลำน้อยล่อง
โอ้ยกมาเป็นลังเลยนะ
เนื้อที่
บนเส้นได้ปลา
สงสารน้องเขาบ้างตาเจม
บ้าน
ให้น้องเขาเดินนะแกให้ทิปเขาบ้างหรือเปล่า
จากจร
ให้ไหม โอ้โหน่าเกลียดชิบหายเลยตาเจม
วิววี หลับ
<laughs> ให้ทิปน้องมั่ง
กันตลอดคืน หนุ่มทหาร
ให้ตบรางวัลนะครับ
ออกลาดตระ
ไม่ใช่ไปตบสาวเชียร์เบียร์ไม่เอานะเว้ย
ดึก
<laughs>
เสียงนกกลางคืนแววซ้อนเสียงปืนจากชายเขา ไกล
อ๋อ
ในวันดีๆที่ไม่มีสถานการณ์สาวเว้ายาวี กับบ่าวอีสานเคยยิ้มให้กันแบ่งปัน
ยังดีน้องกำขี้ดีกว่ากำตดไว้ฮะ
ไม่เกินเรื่องต้องเสร็จนะ
ต่างภูมิลำเนา
<laughs>
แต่ว่าเฮาก็เป็นคน
ใส่ปุ๋ย
ไทยปลดประจำการ
เดี๋ยวช่วงนี้นะครับให้พลังเสียงรถยนต์นะครับชาร์จแบตนานๆเลยช่วงนี้ เดี๋ยวช่วงต่อไปจะได้กระทุ้งกันเต็มที่เลย
อาบขมึนไกล
เอาแรงคนนี้แล้วเนี่ย
มากมายความลับกี่ดวงชีวิตที่มอดดับ สังเวยความเชื่อแยกดินแบ่งฟ้า อยู่ป้อมในน้อยกอดปืนยืนยามตีสามกว่ากว่าเสียงโอละเหของแม่แววมาหัวใจครวญว่าคิดฮอดบ้านเด
อย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับตลาดนัดนะครับ